Seiko รุ่นวินเทจนะฮะ รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Seiko Speed Timer คอลเลกชันแรกตอนที่ออกปีคศ 1969 นะฮะ ก็ผ่านมาเนี่ยประมาณ 50 ปีละนะฮะ 50 นิดๆปีนะครับ ซึ่งก็ออกมาเป็นรุ่นใหม่ จริงๆ Speed Timer เนี่ยมีก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ใหม่ ออกมาประมาณเมื่อปี 2023 ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดของก่อนหน้านี้นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ได้โกอุ้มนะฮะ ธีราทรบุญมาทันนะครับ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Seiko ซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างที่จะเข้ากันดีลงตัวมีความฮือฮามากในวงการนาฬิกานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไร ก็แต่ว่าพอดีมันมีอยู่ที่ร้าน <laughs> ก็เลยอยากหยิบยกเอามารีวิวให้ได้ดูกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่ามันดูสปอร์ตนะฮะ ดู กลไกมันสวยงามนะฮะ หน้าปัดสวยงาม คู่สีที่ดีนะฮะ วัสดุดี น้ำหนักทุกอย่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ลงตัวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมวางนาฬิกาไว้ก่อน แล้วก็ให้ดูกล่องก่อนแล้วกันนะฮะ นี่คือตัวกล่องด้านนอกของเขานะ นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ กล่องใหญ่ๆเลย นะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เหมือนจะเป็นไม้เนาะ น่าจะเป็นไม้นะฮะ แบบนี้ ซึ่งก็จะมีกล่องมาให้ 2 ชั้นนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 30,000 บาทนะฮะ 30,000 นิดๆ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 30,200 บาทไหมนะฮะ ตอนนี้ก็ยังราคานั้นอยู่นะครับ ถ้าใครที่อยากได้ราคาพิเศษก็ add ไลน์มาแล้วกันนะฮะ ก็จะมีราคาพิเศษให้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของนาฬิกาว่า เอ๊ะมันวินเทจยังไง มันคลาสสิกยังไงนะฮะ แล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะฮะ จ่ายเงินไปในราคาแบบ 30,000 บาทเนี่ย มีส่วนลดก็อาจจะ 20,000 กว่า หมื่นปลายๆเนี่ย มันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ให้ดูรอบๆตัวเรือนก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ ซีรีส์นี้จะมีด้วยกัน 3 สีนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ามีสีไหนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อัปเกรดมาจากตัวเดิมของเขานะฮะ ตัวเดิมเนี่ยก็จะไซส์ก็จะเล็กลงกว่านี้หน่อยนะฮะ เพิ่มในส่วนของ lume มานิดนึงนะฮะ พรายน้ำอะไรต่างๆที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ด้วย base พื้นฐานของเขาเนี่ยก็ยังอยู่บนพื้นฐานของรุ่นเดียวกันอยู่นะครับ ดูข้างๆนะฮะ สวยงามมากๆ สวยจริงๆ ดูดีมากๆ หล่อมากอะแบบสปอร์ตมากพ่อคุณนี่ฮะ ข้างๆ เห็นปะ โอ้โห case size นะครับ อยู่ที่ 41.4 มิลลิเมตรนะฮะ 41.4 ไหม 41.4 หรือ .7 เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ หน้าปัดเนี่ยจะออกเป็นสีดำๆนะฮะ ซึ่งหน้าปัดตรงนี้เนี่ยก็จะแทนด้วยแผงโซล่านะครับ ก็จะมีความ sunburst หน่อยๆนะฮะ สวยงาม กระจกเป็น sapphire นะฮะ กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยไม่ได้เป็นเซรามิกนะ ก็ยังเป็นวัสดุ ทั่วไปนะครับ ถ้ามองดูข้างๆนะฮะ เราจะเห็นว่าตัวกระจกเนี่ยมันจะโค้งนูนขึ้นมานิดนึงนะฮะ เห็นไหมมันจะโค้งนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันต้องการให้เราเนี่ยมี feel แบบ Seiko เนี่ยต้องการให้เราแบบเฮ้ย feel vintage นะ feel คลาสสิกนะ feel แบบใส่แล้วยังรู้สึกนึกถึงย้อนอดีตไปเมื่อปี 1969 นะฮะแต่จริงๆตอนนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้นะ <laughs> ไม่ได้เหมือนนะแต่เพียงแต่ว่าเอ้ยอยากให้มัน feel มันไปถึงตรงนั้นนะครับ สวยงามนะฮะด้านในก็จะช่องหน้าปัดเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี เข็มวินาทีมาให้นะฮะมีรูปแบบเวลาแบบ 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะไอ้ตรงเนี้ยจะพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันสามารถที่จะทำงานได้อย่าง 2 อย่างอะ่ะ เนี่ย มันสามารถที่จะแทนนาทีเวลาที่เราจับเวลานะฮะเพราะว่ามันสามารถจับเวลาได้นะครับ หรือสามารถที่จะบอกพลังงานว่าตอนนี้เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีพลังงานเหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะฮะเข็มสีแดงๆเนี่ย ก็จะทำงานอีกฟังก์ชันหนึ่งเนื่องจากเราไม่ได้จับเวลานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่ามันจับเวลายังไง เข็มแดงๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเข็มที่ไว้จับเวลาวินาทีนะครับ ไม่ได้เป็นเข็มวินาทีนะฮะเข็มวินาทีอยู่ตรงนี้ ช่อง ด้านซ้ายเห็นปะ ที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้ นะฮะ นี่คือเข็มวินาทีนะฮะด้านข้างอ้าวแล้วเข็มสีแดงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ หน้าที่ของเขาหลักๆคือเอาไว้จับเวลานะฮะเอาไว้จับเวลานะฮะดังนั้นเวลาที่เข็มวินาทีเนี่ยเดินไปแทนวินาที เวลาที่เราจับเวลานะครับ ตัวเข็มสีแดงด้านล่างเนี่ย ก็จะทำงานร่วมกัน พอครบ1รอบก็ขยับไป1ขีดนะฮะ1 marker เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเข็มออกให้ดูกัน จะได้เห็นชัดๆนี่ เห็นปะ พอเราจับเวลานะฮะตอนนี้เนี่ยจะทำงานอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเขาจะชี้ไปที่ F F เนี่ยก็คือพลังงานของนาฬิกาเรือนนี้อยู่ในระดับ full นะฮะด้านล่างเนี่ยก็ E ก็คือระดับต่ำสุดนะฮะเนี่ยนั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโซล่าของเรือนอื่นๆนะฮะหรือว่ายี่ห้ออื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นLM นะฮะ LMF อะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็น low medium full อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น F กับ E นะฮะเปรียบเสมือนแบบ เท่อะเท่ดี <laughs> ไม่เหมือนใครนะฮะประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะชี้ไปที่ F ก็เท่ากับว่าพลังงานของเรือนนี้เนี่ยอยู่ในระดับ full ซึ่งตรงนี้มันก็มีข้อดีนะว่าเอามันออกไปใส่บ้างเหอะแบตจะหมดแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ full อยู่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เอาไปเก็บอย่างเดียวนะฮะ ทีนี้เมื่อเข้าใจฟังก์ชันการทำงานของเข็มข้างล่างแล้วนะฮะอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันของ การจับเวลาเป็นนาทีนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมลองจับเวลาให้ดู เห็นปะ เดี๋ยว reset กลับไปใหม่ เข็มวิ่งว้าบเนียนกริบเลย นี่ฮะ ตอนนี้คือไม่ได้จับเวลานะเดี๋ยวเราสังเกตด้านล่างนะฮะเวลาผมกดจับเวลานะฮะแล้วก็สังเกตเข็มวินาทีสีแดงเข็มใหญ่ด้านบนไปด้วย เห็นปะเข็มด้านล่างก็จะทำงานเป็นฟังก์ชันนาทีโดยอัตโนมัติตัวนี้ก็จะวิ่งไปนะฮะเป็นรายวินาที วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปมีความ smooth ในระดับหนึ่งนะครับ สวยงามวิ่งแล้วแบบดูสวยงามมากๆ พอวิ่งครบรอบเนี่ยตรง marker ที่ 12 หรือว่าครบ 1 นาทีของเขาเนี่ยนะฮะตัวเข็มสีแดงด้านล่างเนี่ยก็จะนับเป็น 1 นาทีนะฮะก็จะจับไปอย่างนี้ 60 นาทีก็ 1 ชั่วโมง 30 นาทีก็ครึ่งชั่วโมง นะฮะประมาณนั้นเลย นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะในส่วนของ tachymeter ด้านบนขวาตรงนี้ที่เขาเขียนมาบอก ตรงนี้เนี่ยเอาไว้จับความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะฮะเขายกตัวอย่างเป็นรถนะฮะยกตัวอย่างรถที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าในระยะแบบ1กิโลเมตรเนี่ยใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะจับได้เหมือนกันว่าเอ้ย มันถึงจุดหมายตรงนั้นละถึงจุดที่2แล้วนะฮะมันใช้ความเร็วไปเท่าไหร่นะครับโดยยึดจากตัวเข็มสีแดงเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็ใช้ตัวเลข marker ด้านบน bezel เนี่ยเป็นตัวบอกว่าความเร็วเท่าไหร่ ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะนิดนึง ด้านบนเป็นโลโก้นะก็ช่องบอกวันที่ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกกันตามตรงว่าผมเองไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ส่วนตัวเป็นคนใช้นาฬิกาจริงๆเนาะเวลาจะดูวันที่เนี่ยมันก็ถ้าช่องเล็กมันก็ลำบากอะดูดิ คือช่องมันฟิตมากมันฟิตเกินไปนะฮะดูดิ วันที่21เนี่ยแทบจะเบียดกันอยู่นะฮะคือมองแทบไม่เห็นนะเห็นไหมถ้าอยู่บนข้อมือจริงๆเนี่ยต้องเอามาใกล้ๆแบบใกล้มากอะเนี่ยเห็นนะถึงจะเห็น อันนี้คือช่องบอกวันที่มันเล็ก แต่บางคนก็ชอบ เพราะว่ามันแบบมันซ่อนได้ดีแล้วก็แต่มันก็ยังมีอยู่ มันซ่อนได้ดีแต่มันยังมีอยู่นะฮะและอีกอย่างหนึ่งในส่วนของดีไซน์หน้าปัดเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเราสังเกตดู มุมนี้นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นชัดว่าตรงสายเนี่ยนะครับ ข้อแรกเนี่ยสังเกตตรงนี้นะ มันจะมีความโค้งคือมันไม่ตรงลงมา เนี่ยมันจะโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองดูเนี่ยคือทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลย ตัวกระจกเองก็ทรงโค้งเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้โค้งจนน่ารำคาญ ไม่ใช่โค้งจนแบบเชยนะ ไม่ได้โค้งจนไม่สวยนะ แต่ตัวสายเขาเนี่ยทั้งสองด้านเห็นไหมฮะ มันก็จะรับกันดีกับตัวหน้าปัดของนาฬิกา นะฮะ มันก็จะดูสวยงามนะฮะ ดูแบบทุกอย่างเข้ารูปไปหมดเลยจริงๆ ในส่วนของสายครับ มีความหนัก มีความยืดหยุ่นพอดีนะฮะ แล้วก็ รูปทรงของสายเนี่ยสวยจริงๆนะฮะ สายเนี่ยตัดได้หลายข้อนะครับ ตัดได้หลายข้อมาก แล้วก็ยังมี micro adjust มาให้อีก ด้านหลัง จะเห็นโลโก้ของ Seiko ก็จะมีความย้อนยุคนะฮะวินเทจหน่อยๆนะครับ ลักษณะก็จะเป็นปีกผีเสื้อประมาณนี้นะฮะ มีความนุ่มนวลนะฮะ นุ่มนวลมากๆ เห็นป่ะ นุ่มนวลนะฮะนี่ราคาป้ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็พลิกมาแล้ว ราคาป้ายเนี่ยก็คือ 30,000 บาทนะฮะ แต่ว่าถ้าซื้อที่เราเนี่ยก็จะมีส่วนลด dealer มานะฮะอีกเยอะแหละ เยอะพอสมควรนะฮะ ใครอยากได้ราคาพิเศษ อยากได้รุ่นนี้ก็ลองทักมาสอบถามกันดู ด้านหลังนะฮะ เห็นไหมเป็น Seiko ชัดเจน จะเขียนว่า Solar Water Resist ก็กันน้ำ10 บาร์ก็เป็นระดับที่ไม่ถึงขั้นแบบ diver ดำน้ำแบบจริงจังอ่ะมันก็แต่มันก็โอเคแหละ ดำน้ำระดับนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคือเขาชูเรื่องของ ดีไซน์นะฮะ แล้วก็ สีนะฮะดีไซน์คู่สี ไซส์ที่มันพอดีนะฮะแล้วก็อะไรอีกอะรุ่นนี้ถ้าเป็นเอาแบบที่อัปเกรดให้เห็นชัดๆนอกจากในเรื่องของไซส์แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ lume นะฮะหรือว่าพรายน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟแอบปิดไฟให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เห็นปะ เห็นปะ มันก็จะ นี่ยังมีไฟข้างๆอยู่นะฮะดวงหนึ่ง มันก็จะสว่างทุกจุดนะฮะทุก marker เลย เนี่ยตรงเนี้ยแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะสว่างแค่บางจุดนะครับไม่ได้มีรุ่นเก่ามาเทียบให้ดูต้องขออภัย นี่เห็นปะแม้กระทั่งปลายเข็มทุกอย่างเนี่ยมีมาให้ครบ นะฮะ นี่คือความสวยงามความสปอร์ตความ วินเทจนะฮะแล้วก็วัสดุที่ใช้ การดีไซน์นะฮะ มุมของสแตนเลสต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆผมว่าราคาเนี้ยสมมติว่าใครที่ได้ราคา 30,000 มาเนี่ยแบบไม่ต้องเสียใจนะ ผมว่าก็คุ้มมากๆแล้วแบบใช้งานกันยาวๆนะฮะในส่วนของโซล่านะครับรุ่นนี้ที่เขาใส่มาเนี่ยปกติแล้วก็จะคุ้นเคยเฮ้ย Seiko เนี่ยต้อง automatic นะต้องเครื่องแบบขึ้นลานนะอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยทำเป็นโซล่ามาถ้าเกิดในกรณีที่มันอยู่ในที่มืดจริงๆแล้วมันชาร์จเต็มนะฮะเข็มแบบ full เนี่ยหยุดนี้กัน เข็มแบบ full นะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ประมาณ6เดือนแบบที่ไม่โดนแสงเลยนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่โดนแสงเลยนะครับนอกจากว่าเราเก็บไว้ในกล่องจริงๆแล้วเก็บไว้ในกรุจริงๆนะฮะปกติถ้าเราใส่ใช้งานอยู่เนี่ยโดนไฟบ้างละโดนแสงอาทิตย์บ้างละก็ มันก็จะชาร์จอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตมันก็จะฟูอยู่ตลอดเวลานั่นเองไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่มีข้อกังวลเพียงแต่ว่าเขาเขียนมาให้เราดูว่า ความสามารถของนาฬิกาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามันชาร์จจนฟูจนเต็มเนี่ยมันจะอยู่ในแบบที่มืดสนิทเนี่ยได้6เดือน เพื่อให้แบบเอ้ยชัดเจนนะฮะสำหรับผู้บริโภคอย่างเรานะครับนั่นเองนะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูว่าขึ้นข้อแล้วหน้าตาเขาจะเป็นประมาณไหนนะครับ พอดีมาก ไซส์ข้อมือผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ17เซนติเมตรนะครับ16กว่าๆนะฮะก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางเล็กก็ ถือว่าใส่สวยมากๆนะครับ ด้วยไซส์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือตัวสายเนี่ยมันเป็นสายที่มันยืดหยุ่นนะฮะมันค่อนข้างแบบเข้ากับข้อมือได้อย่างดีเลยนี่ถ้าตัดสายออกก็คือใส่ยึดเป็นของตัวเองได้เลยนะฮะเนี่ย <laughs> เห็นไหม สวยนะครับด้วยไซส์ข้อมือขนาดนี้ผมว่ามันค่อนข้างมีความพอดีนะใครที่ไซส์ข้อมือประมาณเดียวกันก็ลองหาซื้อไปดูก็ได้นะครับ นะฮะนี่สวยเลยอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้กับ Seiko รุ่นนี้นะฮะใครที่ต้องการให้รีวิวรุ่นไหนคอมเมนต์คุยกันได้หรือว่าตรงไหนที่ข้อมูลผิดพลาดพูดไม่ถูกตกหล่นนู่นนี่นั่นก็เตือนกันได้คุยกันได้แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้นาฬิกาก็ลองไปหาซื้อดูแต่ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน add ไลน์มาซื้อที่นี่แล้วเดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ